พี่น้อง
วาสนาได้นั่งรถ้
อุ ยไม่เคยมีใครมาขึ้นรถฉันเด้อ
สบายมากเลยค่ะ
คุณผู้หญิงวันนี้มาขึ้นอะไรล่ะครับขึ้นรถเหรอฮะ
ใช่ค่ะขึ้นรถผู้ใหญ่บ้าน
คุณจะไปไหนนี่
จะไปรับหลานค่ะที่โรงเรียน
ปา หลานคนไหนนี่ ต้องอ่อยชื่อ
ให้เอาให้ไปรอดูไงเราเราติดตามคลิปต่อไป
ตายแล้ว ไปรับหลานคนไหนเนาะบัดนี้เนาะ
ไปรับหลานค่ะ โรงเรียนอินเตอร์
เจ็บคอมากวันนี้มาเจอเบสคำสิงห์ พูดไม่หยุด
เมาทั้งวัน
ตั้งแต่สี่โมงเช้าจะบ่ายโมงแล้วยังยังพูดไม่หยุด
เมาทุกเรื่อง
อืม
เรื่องชาวบ้านมันเยอะ
ไม่รอนานๆทีมาเจอกันอัปเดตบ้าง
ต้องอัปเดต ไม่นานนะเธอล่าสุด <laughs> งานมีต
เอาเหรออันนั้นก็ไม่ได้เมาส์มอยกันงานมันรีบ แต่งานมิตเบสคำสิงห์คือ enjoy สุดๆ เอฟ ซี ชื่นชมสุดๆว่าเบสเต็มที่มากขนาดร้องเพลงขนาดเพลงไม่ค่อยสนุกเขายังเต้นแบบแอบแอบเต้นแกล้งเต้นจะอื
เธอไม่ สนุกสนุกไม่ได้แกล้งเธอรู้ไหมว่าเธอร้องสนุกที่สุดในงานแล้ว
อ
ถ้าเธอร้องหลายเพลงฉันก็เต้นหลายเพลงแต่เธอดันร้องเพลงเดียว
support เพื่อนมาก
อ่ะพูดจริง
ถึงแม้เพลงเดิมมาตั้งปีกว่าแล้วมันก็ยังเต้นอยู่
เธอเปลี่ยนเพลงบ้างค่ะ เอิ้นอ้าอยู่นั่นแหละ เอิ้นจะไม่รู้จะเอิ้นยังไงแล้ว
เอาให้เอิญแน่
เธอต้องเปลี่ยนเพลงบ้างอัปเดตเพลงใหม่ๆบ้าง
เพลงอะไร
หาเพลงเลย
เอาอย่างนี้ฉันอยากร้องเพลงที่เธอเลือกให้หนึ่งเพลง
แล้วฉันฟังเพลงไปก่อน
เอาก็เอาเพลงเอาเพลง feel เธอก็ได้เพลงที่เธอฟังชอบฟัง ส่งมาหนึ่งเพลงฉันจะเอาไปออกออกออกคอนเสิร์ต
เฮ้ยตอนนี้คิดตอนนี้เหรอ
สมมติว่าเอาให้กันบ้านมาสองวันก็ได้ เลือกมาหนึ่งเพลงว่าฉันอยากฟังเธอร้องเพลงนี้บิ๊กหนึ่งเพลง ฉันจะไปซ้อมมันก็จะไปออกคอนเสิร์ตหนึ่งเพลงแต่ต้องสนุกนะต้องแบบ ต้อง get feel คนทั่วไปนะไม่ใช่เอาเพลง
เชียเพลงอะไรวะ บอกไปมาดีเพลงเพลงลูกทุ่งตอนไหนเพลงนี้มา
อะไรก็ได้ครับ คือรอฟังนะครับจากคุณเบสคำสิงห์หนึ่งผลงานเพลงให้นางส่งมาในไลน์ก็ได้ว่าเออ
อะไรวะ อะไรวะ
อยากฟังเพลงนี้ร้องบนเวทีคอนเสิร์ตให้หน่อย
ได้ได้ขอคิดก่อนนะ
ไปคิดได้สองวันนะ
เออคิดก่อน
โอเค
โอเค
ไปทำร้านกับพี่น้องวันนี้จะไปรับหลานนะครับหลานคนไหนรอดูนะครับ